จะเป็นยังไงถ้าสโมสรชื่อดังเหล่านี้อยากมีรองเท้าสตั๊ดเป็นของตัวเอง และเป็นอีกหนึ่ง EP ที่คนขอเข้ามาเยอะมากๆที่สุดในช่องผมเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วกดเพิ่มรายการโปรดไว้ก่อนเลยนะเผื่อกลับมาดูย้อนหลังได้ ก็จากเมนนี้เลยนะครับผมขอรองเท้าสตั๊ดประจำสโมสรหน่อยครับวันนี้พี่ก็จัดให้เห็นไหมพิมพ์อะไรมาพี่ก็อ่านพิมพ์อะไรมาพี่ก็ทำแต่ขอเวลาแป๊บเดียวอาจจะทำไม่ช้าหน่อยแต่ก็ทำนะจ๊ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมพยายามจะ service ทุกคนนะครับผมหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะและเพื่อนๆเชียร์ทีมอะไรรองเท้าสตั๊ดประจำสโมสรเพื่อนๆจะเป็นยังไงไม่ต้องรอช้าไปดู มาเริ่มที่ทีมแรกกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผมโอ้โหเป็นสีแดงๆโอรสแบบนี้นะครับผมแล้วก็เหลือบมาเป็นสีน้ำเงินแบบนี้เฮ้ยมีโลโก้สโมสรด้วยเพื่อนๆปารีสแซงต์แชร์กแมงว่ายังไงครับถูกใจหรือเปล่า แล้วก็มาต่อที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมก็จะเป็นสีขาวๆฟ้าๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีโลโก้ตรงนี้นิดนึงเออแซมไม่เห็นว่าเป็นแมนซิตี้นะแฟนแมนซิตี้ผมจัดให้เหมือนกันนะจ๊ะก็ข้ามมาที่ฝั่งสีเหลืองบ้างนะครับผมกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับผมเป็นไงครับสีเหลืองดำแบบนี้โคตรเฟี้ยวเลยและคือโลโก้นะคืออยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะเอ้ยแฟนดอร์ทมุนด์พี่ก็จัดให้นะ วันนี้ต้องไปไวหน่อยนะครับผมเพราะว่ามีหลายคู่มากๆบอกเลยเด็ดทุกคู่ และกลับมาที่ฝั่งเกาะอังกฤษนะครับผมกับปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะสีแดงๆนะครับเงาๆเลยแล้วก็เป็นสีแบบเออเทาๆบอลๆแบบนี้นะครับผมแต่คือโลโก้อย่างใหญ่เลยแฟนอาร์เซนอลผมก็จัดให้ไม่มีผิดหวัง แล้วก็มาต่อกันที่บาเยิร์นมิวนิกนะครับผมโอ้โหแฟนบาเยิร์นในช่องผมเยอะมากนะครับผมวันนี้พี่ก็จัดให้เลยนะรองเท้าสตั๊ดประจำสโมสรจัดไปบาเยิร์นถูกใจไหมจ้าสีแบบนี้เลยเนี่ยออกแดงๆชมพูชมพูเนี่ยแล้วก็มีสีฟ้าๆมีขาวอีกโอ้โห detail จะเยอะอะไรขนาดนั้น แล้วก็มาต่อที่เชลซีนะครับผมเฮ้ยทำไมสีมันดูคลาสสิกจังวะเป็นสีน้ำเงินนะแล้วก็มีโลโก้ตรงนี้นะครับผมแต่ก็จะเป็นเหลือบดำไปเลยข้างหลังนี่เฮ้ยสวยอยู่นะแฟนเชลซีชอบหรือเปล่า ชอบพิมพ์มาบอกได้นะจ๊ะว่าชอบมาก แต่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ลืมอะไรหรือเปล่าเนี่ยเราไปลืมซะแล้วอ่ะอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจเพิ่มรายการโปรดแล้วกดแชร์หน่อยได้ไหมครับแชร์และส่วนใครที่เข้ามาดูใหม่ยินดีต้อนรับนะครับผมใครช่วยแชร์อะไรมาแล้วขอบคุณมากๆจากใจนะ ยังมีคลิปมันๆอยู่ในช่องอีกเยอะเลยกลับไปดูได้นะจ๊ะโอเค ไม่ขัดเวลาแล้วไปดูต่อ แล้วก็มาต่อที่สโมสรบาร์เซโลนานะครับผมเป็นแบบนี้นะโคตรสวยผมโคตรชอบเลยสีอะไรแบบเนี้ยคือมันแบบตัดกันได้ดีมากๆนะครับผมสีน้ำเงิน สีแดงโอรสสีเหลืองแบบนี้แล้วก็มีโลโก้สโมสรแบบนี้โอ้โหโคตรเฟี้ยว เมื่อมีบาร์ซ่าก็ต้องมีเรอัลมาดริดนะครับผมโอ้โหสีโคตรสวยนะครับเป็นสีม่วงๆใครชอบสีม่วงไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็เหลือบไปขาวแบบนี้แล้วก็มีโลโก้แบบนี้แฟนมาดริดพี่จัดให้ดูคลิปนะโอเคไหมถูกใจใช่ป่ะแล้วก็มาต่อกันที่ยูเวนตุสโอ้โหโคตรเท่เนี่ยผมโคตรชอบเลยนะครับผมมันเป็นสีขาวดำแบบนี้คือมันใส่ง่ายลองคิดดูดิเออเราจะไปเตะบอลคือมันเป็นสีที่ใส่ง่ายมากๆนะครับผมและเหลือบๆแบบนี้และมีโลโก้แบบนี้โคตรใช่ แล้วก็มาต่อที่อีกหนึ่งทีมกับลิเวอร์พูลโอ้โหสีโคตรสวยแดงเด่นเลยนะครับผมแล้วก็มีโลโก้เป็นสีขาวแบบนี้ คือง่ายๆเลยเรียบๆง่ายๆเลยแดงขาวจบเป็นไงครับแฟนลิเวอร์ผมจัดให้นะหวังว่าน่าจะถูกใจนะครับผมสวย และคู่สุดท้ายของวันนี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมแฟนผีเป็นไงครับหวังว่าจะไม่ผิดหวังนะ โอ้โคตรเท่เลยถูกใจป่ะถูกใจป่ะโอเคมันอาจจะดูคลาสสิกคลาสสิกหน่อยนะ แต่ผมมองว่าโลโก้ตรงนี้คือโคตรโหดไม่ทำให้แฟนผีผิดหวังแน่นอน เอาเป็นว่าคลิปเนี้ยผมขอถามหนึ่งคำถามนะ ตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยคิดว่าคู่ไหนมันเฟี้ยวสุดชอบที่สุดมันเท่ที่สุดเอาในใจนะ ในใจเพื่อนๆนะคิดว่าคู่ไหน พิมพ์มาบอกได้ไหมจ๊ะพิมพ์มา และผมหวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆจะถูกใจกันมากๆนะครับผมหวังว่าน่าจะชอบเนอะและไม่ต้องกลัวนะ ทุกคอมเมนต์ของเพื่อนๆผมอ่านเสมอมีอะไรเพิ่มเติมยังไง พิมพ์มาได้นะจ๊ะพิมพ์มารออ่านอยู่ ขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ยังมีคลิปสนุกๆอีกมากมายอยู่ในช่องสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ส่วนท่านใดอยากจะสนับสนุนในการทำคลิปกดเข้าไปดูหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ